เออ นี่ได้หลอดใหญ่ไปจ้ะ
ขอน้ำลำไย น้ำลำไยขอได้ก่อน
เอามาเดี๋ยวนี้ กินแล้วหมดแล้ว เอากินแล้วหมดแล้ว แก้วคนเดียว
เจ้ากินน้ำ
ยกไปรอก็ได้ ไว้ตางๆ นี่ โอ้ย โอ้ ยกไปรอเหรอ เออ ยกไปรอไว้ตางๆ นี่
ขอน้ำหนึ่งแก้วเจ้า ขอน้ำแก้ว
ขอแก้ว แก้ว เออ รอช่องครับ รอกัน
น้ำเปล่าดีกว่า น้องยาสวัสดีจ้า มางาน สรงน้ำพระธาตุวัด น้ำล้อม โอ้ยพี่หิวน้ำ
หมดเลยโต๊ะเนี้ยอร่อยมากหมดเลย
โต๊ะนี้อร่อยมากหมดเลย ขอบคุณมากนะจ๊ะน้องยา ลงทานค่ะ พี่หิวน้ำพี่ยังหาน้ำไม่ได้ หาน้ำกินไม่มี
เอาได้เลยครับ เอาแล้วขนมเส้นเปล่าแหละ
แม่น้องขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ อันนี้วิหาร วิหาร
ศาสนาเฮาอยู่ในความสงบนะครับเด้อจะได้เริ่มพิธีการทางศาสนาแล้ว
ครับต่อไปก็ จะได้ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ พุทโธเมนาโถ
คุณพรไพศาล
ธัมโมเมนาโถ
สวัสดีนะคะ
สังโฆเมนาโถ อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ อภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
อะ ระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มายังพันเตติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มาตุติ มายังพันเตติสาลาเนนะสหปัญจ
คุณพรพารวยสวัสดีค่ะ
ศีลา นิยาจา มาตติยัมปิ พันเตติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
แมวน้อยสวัสดีจ้า
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณั ง gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
ขอเจริญพรเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทจักรพัฒน์สะอาด จุดเทียนบาตรน้ำมนต์ประธานสงฆ์หลวงพ่อพระครูสุเขตรัตนานุรักษ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเกาะคาเจ้าอารามธิปตินาแก้วประวัติ ขอเจริญพรเรียนเชิญ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ
ขอเจริญพรเรียนเชิญ ท่านผู้ใหญ่ทรงยศพุทธิพงษ์เดชาผู้ใหญ่บ้านบ้านน้ำล้อมหมู่ที่หนึ่งของเฮาจุดเทียนบาตรน้ำมนต์ตี ท่านพระครูโสภิตกิติวงศ์ท่านเจ้าคณะตำบลเกาะคาเขต2เจ้าอารามาธิปติวัดก่อนศรีบุญโยประธาน ฝ่ายสงฆ์ เจ้าคณะตำบลเกาะคาของเฮาที่เคารพ ลำดับต่อไป ขอเจริญพรเรียนเชิญท่านสจ.พิเชษฐ์อินยู จุดเทียนบาตรน้ำมนต์หลวง
ระวังฟองอันนี้นี่เด้อ
เจ้าเจ้า เจ้า
วิปติปฏิภายะสัพพะสัพพติสิทธิยาสัพพะทุกขาวินาสายะปริตังพุทธมังคลา วิปติปฏิภายะสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะพยาวินาสายะปริตังพุทธมังคลังวิปติปฏิภายะสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะโรคาวินาสายะปริตังพุทธมังคลัง
ปริตวานาเมตังสเมตาวาทันตา อวิคิตาจิตตาปริตังพนันโต สักเคกาเมจาโรเปคิริสิขลตาเต จันตลิเค วิมาเนทิเป
ได้
ระเท
15 นาทีแล้วขออนุญาตลงเวทีนะคะ
หาเนอาล
บ๊ายบายค่ะ
เต โอมาทาทโยจตุโลกปารราชา ยามราชาอินโทเวสุวรรณราชา อาริยาเมตโยโพธิสัต